الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ความรักของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อเมืองมะดีนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะ ฮะบิบอิลัยนัลมะดีนะห์กะมาฮับบิบตะอิลัยนัลมักกะฮ์เอาอะชัด วังกุลฮุมมาฮาอิลันยุฮฟะอัลลอฮุมะบาริกลานาฟีมุดดินาวะซออินา นบีกล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน จงทำให้เรารักเมืองมะดีนะห์ด้วยเถิดเหมือนกับที่พระองค์ได้ทำให้เรานั้นรักเมืองมักกะฮ์ หรือให้รัก มากกว่านี้ และจงเอาโรคระบาดแห่งเมืองนี้ออกไปยังบริเวณยุฮฟะห์ด้วยเถิด โอ้พระผู้เป็นเจ้าของฉัน จงให้ความจำเริญแก่ฉันในการตวง หนึ่งกอบมือหรือทานาน ให้กับเราด้วยเถิดนะครับนี่เป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอต่ออัลลอฮ์ให้เรามีความรักและ ให้มีความจำเริญในเรื่องของการชั่งหรือการตวงนั่นเองและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ตอบรับดุอาของท่านนบีและก็อัลลอฮ์จะปกป้องนครมาดีนะห์ตามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาเอาไว้ว่าให้นำโรคระบาดจากเมืองนี้แสดงว่าเมือง แสดงว่าเมืองนครมาดีนะห์จะไม่โรคระบาดไม่สามารถที่จะเข้ามายังเมืองมาดีนะห์ได้
شريك لك.